ไปดูเรื่องของคดีชั้น 14 กันละกันนะคะ คดีชั้น 14 แล้วก็คดีที่เกี่ยวข้องกับ เพื่อไทย ล้มล้างการปกครองอะนะคะ เอาเรื่องชั้น 14 ก่อนนะคะ เอาเรื่องชั้น 14 เมื่อวานนี้ทาง กรรมาธิการความมั่นคงนะคะ ที่มีคุณ รังสิมันต์โรมเป็นประธานนะคะ ชื่อประธาน ชื่อกรรมาธิการ ความมั่นคงของรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร เขาเชิญคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนายทักษิณและชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการ ก็เชิญมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นายวัชชัยมิ่งบรรเจิดสุข ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์พลตำรวจตรีสรวุฒิเหล่ารัตนวรพงศ์อดีตรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มี นายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองประธานกรรมาธิการการอุดมศึกษาก็มาร่วมประชุมด้วย แต่เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนไม่มาด้วยนะ คุณเสรีพิสุทธิ์ไม่มา อันนี้เหมือนกับที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าที่ไม่มาเพราะอะไรนะคะ
เขาแจ้งไว้แล้ว
แล้วก็ รองศาสตราจารย์วิชัยวงศ์ชนะภัยผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาไม่ได้มา นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่ได้มานะคะนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ไม่มานะคะก็แจ้งว่าติดภารกิจรวมถึงบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ตอนแรกยืนยันว่าจะเข้าร่วมแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ไม่ได้มาชี้แจงเมื่อวานนี้ด้วยทีนี้พอหลังจากการประชุมถามตอบอะไรบรรยากาศค่อนข้างจะเคร่งเครียดกันเลยทีเดียวเพราะว่ามีการถามในหลายๆประเด็นนะคะคุณรังสิมันต์โรมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการก็ออกมาแถลงชี้แจงหลังจากที่ได้ประชุมพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็บอกว่า หลังจากการประชุมเนี่ยก็ มีการชี้แจงพิจารณาตาม3กรอบแนวทางหลักก็คือ1การไปพักรักษาตัวที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเป็นไปด้วยความชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ตามกฎระเบียบหรือไม่2พักกันอยู่ยาวแบบนี้สุดท้ายเป็นการตัดสินใจของใครถูกต้องทั้งทางการแพทย์และทางกฎหมายหรือไม่3ตั้งแต่นายทักษิณออกมาจนถึงปัจจุบันมีปัญหาในเชิงความชอบด้วยกฎหมายอะไรบ้าง คุณรังสิมันต์ก็บอกว่ายอมรับว่า2แนวทางแรกมีปัญหาอย่างมากในการพิจารณาค่ะเช่นการที่นายทักษิณมีอาการแน่นหน้าอกและไปที่โรงพยาบาลปรากฏข้อมูลที่เราได้รับทราบว่าสุดท้ายคนที่มาดูแลสุขภาพนายทักษิณเป็นแค่พยาบาลเท่านั้นนายทักษิณไม่ได้ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยนะคะ คุณหมอราชทัณฑ์ก็ไม่ได้มีโอกาสมาดูด้วยตาหรือว่าใช้เครื่องมือดูแลสุขภาพนายทักษิณคือเรียกว่าพอมีอาการปุ๊บส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลยทั้งที่กฎระเบียบมันควรจะต้องผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน
อืม
นะคะแต่มันเป็นวิธีการว่าพยาบาลโทรไปหาคุณหมอจากราชทัณฑ์เพื่อปรึกษาแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเลย
อืม
ก็เลยเคลือบแคลงว่าทำไมกระบวนการถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงซึ่งน่าสนใจนะเขาก็ถามช่วงเวลาการไล่ไทม์ไลน์อะค่ะตั้งแต่นายทักษิณไปถึงที่โรงพยาบาลตำรวจ เขาก็มีการไปตรวจสอบช่วงเวลาเลยว่า เหมือนกับมีคุณหมอวายโยอะค่ะเปิด Google Map อะตอนเวลาเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาที่นายทักษิณถูกย้ายตัวไปก็บอกว่าจากที่นั่นน่ะจากที่เรือนจำอะไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยใช้เวลา20ทั้งหมดคือ21นาทีขออภัย
อา อืม
เขาบอกว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา21นาที เฉพาะการเดินทางเนี่ย17นาทีเข้าไปแล้วเหลืออยู่4 นาทีคำถามคือตอนที่คุณไปตรวจสุขภาพนายทักษิณน่ะใช้เวลาแค่4นาทีเท่านั้นหรอถึงตัดสินใจให้นายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีการไล่เรื่องของไทม์ไลน์เรื่องเวลากันซึ่งมันก็มีความน่าสงสัยเดี๋ยวไปฟังการชี้แจงแถลงของคุณรังสิมันต์โรมค่ะ
อืมอืม
จริงหรือเปล่า ถ้าไม่ป่วยจริงนะครับปรากฏว่าคุณทักษิณอาจจะมีส่วนในการตัดสินใจด้วยเนี่ยความรับผิดชอบมันจะไม่ได้อยู่แค่เฉพาะหน่วยงานราชการแต่มันหมายความว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการแสดงบทบาทบางอย่างเพื่อทำให้เกิดการหลงเชื่อว่าตัวเองนะครับเจ็บป่วยและทำให้ผลของคำวิของการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องส่งไปโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยไอการที่คุณทักษิณนะครับไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจครับว่าตกลงเนี่ยเป็นการอยู่ ด้วยความชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับก็คงเป็นสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไป มันก็คงจะมีประเด็นถัดมานะครับคือเราได้รับข้อมูลนะครับจากทางเลขาธิการของกรรมาธิการว่าปกติแล้วในการไปอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ในห้องพิเศษแบบนั้นเนี่ยนะครับมันมีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งมันอาจจะตกอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทนะครับเมื่อคำนวณเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายถึงเกินกว่า1 ล้านบาทนะครับมันก็จะมีคำถามต่อมาว่าตกลงแล้วใครจ่ายซึ่งเรื่องนี้เราก็ยังไม่ได้ตอบเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของเวชระเบียนก็ไม่มีใครตอบได้ในเรื่องของ ข้อมูลการรักษาไม่มีใครตอบได้ทางกรรมาธิการพยายามสอบถามนะครับถึงคุณหมอที่มีการโทรไปเช็คซึ่งเป็นคุณหมอที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับของทางผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับท่านเองก็บอกว่าท่านไม่ทราบนะครับท่านอยู่ขอตอบกลับมาเป็นหนังสือนะครับทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะไม่ปรากฏชัดเจนต่อกรรมาธิการแต่สิ่งหนึ่งที่มันปรากฏชัดเจนต่อกรรมาธิการของเราในวันนี้ก็คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเป็นเรื่องที่มีพิรุธและเป็นเรื่องที่ตลอดการทำหน้าที่ของผมในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคง53 ครั้งผมคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เราได้รับความร่วมมือที่น้อยที่สุดจากหน่วยงานราชการและเป็นครั้งที่ ต้องบอกว่า หน่วยงานราชการเนี่ยไม่อยากจะตอบอะไรกับพวกเราเลยนะครับก็ทำให้ความสงสัยที่สังคมมีอยู่นะครับกับกรณีของชั้น 14 เนี่ยมันก็คงจะต้องบอกว่ามันก็คงจะมีอยู่ต่อไปแต่เบื้องต้นนะครับยังมีหลายหน่วยงานนะครับที่ทางกรรมาธิการเนี่ยก็เห็นว่าควรที่จะมีการพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นประการแรกก็คืออย่างคุณหมอแพทย์ใหญ่นะครับซึ่งเขาก็บอกเองในหนังสือนะครับว่ายินดีที่จะมาในครั้งต่อไปก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับหรือทางท่านประธานอนุในเรื่องของการกรองจริยธรรมนะครับของทางแพทยสภาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีเวลาที่อาจจะไม่ตรงกันนะครับกับการพิจารณาของอนุของท่านได้ไหมนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ ตัวอย่างอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับผมคิดว่าก็คงจะต้องมาชี้แจงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คงมีหลายหลายท่านนะครับที่จะต้องมาให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการทางกรรมาธิการเราก็ยืนยันว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องแสวงหาข้อมูลในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
ครับตอนนี้ระยะเวลาผ่านมาแล้วทำไม ทำให้การยกเรื่องนี้กลับขึ้นมาพิจารณาอีกรอบ
คือต้องบอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมานานเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กระบวนการที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันกระจ่างเลย
เขาเคยเชิญทักษิณ
ผมคิดว่าคำถามที่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ผมอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่ต้องตอบแต่ผมคิดว่าการที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นในแวดวงข่าวสารการที่เราเห็นมีคนไปร้องการที่เราเห็นพี่น้องประชาชนตั้งคำถามในเรื่องนี้มันคือเรื่องที่ยืนยันว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับเป็นกรณีที่เราจะต้องมีการแสวงหาข้อมูลต่อไปนะครับผมคิดว่าวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลทั้งบนโต๊ะนะครับแล้วก็ทั้งทางลับนะครับที่มันค่อนข้าง ยืนยันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่ากรณีเป็นกรณี ที่สูงที่จะต้องแสวงหาข้อเท็จจริง ให้มันครบถ้วนต่อไป
อืม
เรื่องตลกก็คือว่า ไม่มีใครบอกได้ว่าหมอเจ้าของไข้นายทักษิณคือใครอะ
เออ
แค่หมอเจ้าของไข้ตอบไม่ได้อะอันนี้ตลกมากเลยนะ
อืม
ตลกเรื่องที่ 2ก็คือ
คือ
ทั้งสองฝั่งทั้งราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจโยนกันไปโยนกันมาเพราะเขาถามว่าใครเป็นคนตัดสินใจให้นายทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
โรงพยาบาลราชทัณฑ์บอกว่าอ๋อโรงพยาบาลตำรวจตัดสิน โรงพยาบาลตำรวจก็ตอบว่าอ๋อราชทัณฑ์ตัดสิน <chuckles>
<laughs> ไม่คือยิ่ง ตรวจเนี่ยยิ่งจับยิ่งตรวจสอบเนี่ยมันก็ มีข้อพิรุธเยอะแยะไปหมดแหละนะอย่างที่หนิงสรุปให้ฟังเรื่องไทม์ไลน์เรื่องการตัดสินใจนะคือเรื่องแบบนี้มันต้องแพทย์อะถูกไหมทำไมฝั่งราชทัณฑ์แค่พยาบาลแล้วก็โทรบอกแพทย์ว่าอาการเป็นอย่างงี้แพทย์บอกอ้าวส่งเลยส่งเลยส่งโรงพยาบาลเอารถไปส่งโรงพยาบาลตำรวจเลยอย่างงี้เหรอ
อืม
นะ
อืม
สองก็คือว่า โอเคข้อมูลที่แถลงมาเนี่ยก็น่าสนใจแต่คำถามคือ ช้าทำไมเพิ่งมาทำทำไมเพิ่งมาคุยกันเรื่องนี้ กรรมาธิการชุดนี้ทำไมเพิ่งมาคุยแล้วถามต่ออีกกรรมาธิการเนี้ยชื่อนะชื่อเต็มๆของคณะกรรมาธิการนี่คือคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร เรื่องเกาะกูดนี่ตรงประเด็นที่สุดเลยที่กรรมาธิการชุดนี้จะต้อง ให้ความสำคัญถูกไหม ชื่อว่ากรรมาธิการความมั่นคงและกิจการชายแดนเนี่ยนะมันตรงๆเลยแต่ว่า ไม่ขยับเลยอ่ะ กรรมาธิการความมั่นคงไม่เห็นขยับเลย นะก็เลยมีคำถามอยู่ว่ายังไงนะเอาละเขาก็ทำเขาคงถือคติช้าๆได้พร้าเล่มงามอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่รู้นะฮะแต่เรื่องที่เรื่องหลัก
แต่ ช้าๆแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนเดิม
ๆไม่ได้ทำตอบอะไรเลย
ทำไมมันพิศวงอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
นะเรื่องหลักของกรรมาธิการควรจะทำ ไม่ทำ
<chuckles> อะฮะ
นะครับ มาดูอีกเรื่องนึงละกันนะครับไปกันเร็วนิดนึงนะ
ค่ะ
เรื่องของคดีล้มล้างการปกครองที่คุณธีรยุทธ์นะสุวรรณเกษรไปร้องนายทักษิณเป็นผู้ถูกร้องที่1แล้วก็พรรคเพื่อไทยเป็นผู้ถูกร้องที่2เนี่ย สรุปสั้นๆก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะคือคุณธีรยุทธ์เนี่ยเคยไปร้องกับอัยการแล้วแต่อัยการเนี่ยก็ ไม่ขยับอะไรก็เลยไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีหนังสือไปยัง สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับให้ มีการชี้แจง นะว่าได้มีการตรวจสอบสอบสวนทวนความเรื่องนี้ไปถึงไหนอย่างไร นะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนายศักดิ์เกษมนิไสโยกผู้ตรวจการอัยการฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็พูดถึงความคืบหน้าหลังจากที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ เผยแพร่เอกสารการพิจารณาคำร้อง ของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรที่เมื่อกี้สรุปให้ฟังนะครับแล้วก็ศาลเองก็มีหนังสือแจ้งมายังอัยการสูงสุดขอทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปอย่างไรบ้าง รวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใดให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือให้อัยการสูงสุดเนี่ยจัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน15วันตั้งแต่วันที่รับหนังสือ โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็ชี้แจงว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการสูงสุด โดยคณะทำงานได้สอบถ้อยคำนายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยที่เข้าให้ถ้อยคำตั้งแต่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และสรุปบันทึกถ้อยคำส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วอยู่ระหว่างพิจารณาที่จะมีคำสั่งต่อไป ส่วนศาลรัฐธรรมนูญระบุวันที่ต้องจัดส่งความคืบหน้าต่อศาลภายใน 15 วันซึ่งยังไม่ครบกำหนดนะถ้านับตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมนะแต่จะต้องนับจากวันที่ทางอัยการสูงสุดได้รับหนังสือนะคือไม่ใช่วันที่ศาลส่งแต่ต้องนับจากวันที่ได้รับนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ครบกำหนดแต่ว่าทางฝั่งของคุณชูศักดิ์ตัวแทนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาให้ถ้อยคำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ